ส่องคอมเมนต์คนสงสัยแต้วต้นส่อแววเลิกตามข่าวลือ สถานะตอนนี้คืออะไร ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตกันครับหลังเพจดังเผยข่าวแต้ว ณฐพรนั้น ตอบสถานะความสัมพันธ์ต้นอาชส่อแววเลิกตามข่าวลือ มีคนตั้งกระทู้ถามแต้วต้นยังคบกันอยู่ไหม เป็นคู่รักมาราธอนที่หลายคนนะครับลุ้นให้มีข่าวดี แต่ระยะหลังๆนะครับกลับมีข่าวลือหนาหูเรื่องเลิกลา จนฝ่ายหญิงนั้นต้องออกมาเคลียร์อยู่หลายรอบสำหรับคู่ของแต้ว ณฐพรและต้นอาชแต่ล่าสุดนั้นครับกลับมีประเด็นที่ทำเอาขาเมาส์ขาเผือกตาโตหูพึง เมื่อเพจดังใต้เตียงดารานั้นครับได้นำเสนอข่าวจากบทสัมภาษณ์ของสาวแต้ว ที่พูดถึงสถานะความสัมพันธ์กับฝ่ายชายแบบชวนสงสัย โดยเพจใต้เตียงดารานั้นครับได้สรุปข่าวแต้ว ณฐพร ตอบเรื่องความสัมพันธ์กับต้นอาชไว้ว่า ชีแต้วยอมรับว่า ตอนนี้คืออยู่ในช่วงคุยกัน หาทางแก้ปัญหา ส่วนเรื่องสถานะ เจ้าตัวก็บอกว่า ตอนนี้เหมือนเป็นเพื่อนๆกัน งานนี้ครับก็ทำเอาลูกเพจนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นถึงเรื่องดังกล่าว สงสัยว่าการคบกันนาน 14 ปี อาจจะถึงจุดอิ่มตัว บางก็เป็นกำลังใจ ขอให้ทั้งคู่นั้นจับมือกันผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ บางคนนั้นก็บอกว่านึกถึงเรื่องรักฉุดใจในฉุกเฉินกับคำพูดของหมอเป้ง ที่ว่าตั้ง 15 ปีถ้ามันใช่ มันก็ใช่ไปนานแล้วล่ะ บางก็เชื่อว่าแต้วต้นนั้น คงเลิกกันจริงตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตที่สงสัยเรื่องความสัมพันธ์ของแต้วต้น ไปตั้งกระทู้ในพันทิปถามถึงเรื่องดังกล่าวด้วยว่า แต้วต้นยังคบกันอยู่ไหม สัมภาษณ์เหมือนมีปัญหากัน ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก งานนี้ครับก็มีมากมายหลายคนนั้นสงสัยกับสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้กันอย่างมาก กับแต้ว ณฐพร กับหวานใจอย่างต้นอาชครับ ที่ตอนนี้ชาวไซเบอร์นั้นปักใจเชื่อเหลือเกินว่าสองคนนี้เขาเลิกกันแล้วตามข่าวลือ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ